รหัส สามสองสี่ สามก็วันสองก็เดือน ปีก็สี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองนี่เป็นวัน เดือนก็สองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ปีก็สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม เลขเลขนี้เป็นเลขทักษะนะหนึ่งอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเสาร์พฤหัสราหูศุกร์ อังคารเกิดวันอังคาร นับเวียนมาเนี่ย ปีนี้ตก เลขห้านะ ตำแหน่งลาภะเนี่ย บริวารอายุเดชสีมูลอุตสาหะการงาน ตกเลขสามนะ สามกับเจ็ดเนี่ย สามกับเจ็ดนี่เป็นคู่ศัตรูนะ ถามเรื่องการงาน เจ็ด ชนเสียอิริลาภะเรื่องการงานมีปัญหา เรามาดูเจ็ด อุตสาหะนี่กับเลขตรงกลางนี่ ห้าเจ็ดคู่ทรัพย์นี่ คู่ร่ำคู่รวย แต่ชนเสีย เลยมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการเรื่องงาน นี่เป็นรหัสสามสองสี่